สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนพบกับ Pinja คือเก่าจ้ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในป่าคือเก่านะจ๊ะตอนนี้คืออยู่สวนหลังบ้านจ้าวันนี้ Pinja จะพาทุกคนไปเก็บ พริกค่ะเก็บพริกที่ว่า Pinja ปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนเนาะไม่ได้เข้าสวนเลยค่ะสวนผักตัวเองไม่ได้เข้าเลยนะคะแล้วก็จะไปดูมันฝรั่งด้วยนะคะวันนั้นสามีเก็บมาเยอะแล้วนะแต่ Pinja จะจะแอบไปดูอีกค่ะเผื่อมันจะมีเหลือนะคะจะได้เอามันฝรั่งมากินกับอะไรดีอะกินกับปลาแซลมอนเนาะเออนั่นแหละค่ะเนาะเดี๋ยวเราไปไปเก็บพริกกันค่ะ ก็คือพริกนี่ Pinja จะเก็บทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่า Pinja จะเอาไปใส่ ช่องแช่แข็งไว้ค่ะจะได้กินเป็นปีเลยนะอืมนะจ๊ะ ไปเบิ้งกันจ้ะ ไป ไปดูสวนผักกันเรา นี่เลยจ้ะเราจะเก็บพริกกันนะคะ นี่ จำชื่อยี่ห้อพริกไม่ได้แล้วจ้ะ <laughs> ยี่ห้อเดี๋ยวเรามาเก็บใส่ตะกร้าน้อยๆของเรานะคะทุกคนเนาะ เออ นี่เวลาเนี่ย Pinja ก็จะปลูกนะคะปลูกเนี่ยเห็นไหม ปลูกเอาไว้กินค่ะ ใส่ช่องแข็งไว้ทีนี้เวลาที่เราจะทำแกงแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดหรือแกงอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำเอามาอะไรก็ได้ได้หมดเลยนะคะพริกที่เราเอาออกมาก็คือมันจะจะสดเหมือนเดิมนะจากที่เราแช่แข็งเนาะ อืม ทุกคนมันแดงแล้วอะ อืม Pinja ก็ กินกับแหนมสดนะจ๊ะอันไหนดิบๆเนี่ยยังไม่เก็บนะจ๊ะเอาเอาเอาไว้กินกับแหนมเดี๋ยวจะทำแหนมจ้ะเนาะทำแหนม อุ้ยแล้วช่วงเดือนเดือนเดือนหน้านี่จะอีกสองสามอาทิตย์ค่ะเขาจะ นายพรานจะล่าสัตว์ป่านะคะ เราเรานายพรานจะจะไปยิงพวกกวางกวางมูสนะจ๊ะ น้ำลายไหล เพราะว่า Pinja <laughs> น้ำลายไหลของแท้เลยเพราะว่า Pinja นี่เอา เอากวางมูสอ่ะเอาเนื้อของกวางมูสอ่ะเอามาทำแหนมใครเคยกินไหมอ่ะ อร่อยมากเลยนะจ๊ะ Pinja นี่ชอบมากเลยนะเออ Pinja เคยเอามาทำแหนมกินอ่ะ มันแซ่บจ้ะมันแซ่บกว่าลาบงัวอยู่ตัว อีหลีจ้ะมันแซ่บกว่าลาบงัวก็เด่นไปพุ่นอืมนี่ต้นนึงนี่ต้นนึง นี่ อืมมันแซ่บกว่าลาบงัวอยู่จ้ะ <laughs> เนาะเออเนื้อกวางกวางมูสอ่ะบางคนบอกเหม็นสาบนะเธอทำไม่เป็นไงถ้าเธอทำเป็นมันไม่เหม็นสาบหรอกมันสิแซ่บ <laughs> นั่นจ้ะเนาะเอออีหลีจ้ะ เดี๋ยวพี่ยาจะทำแหนมให้ดูเพราะว่าลูกน้องสามีที่ขับแท็กซี่ในบริษัทนะเขาจะ เขามีลายเซ็นยิงยิงยิงสัตว์อ่ะฝน แฮะพอแต่อัดคลิปก็เตรียมตกในทีนี้นะ เอ้ย มาทีเดียวเลย พี่น้องเก็บพริกอย่างนี้เอ้ยตกจริงๆตกของแท้เลยจ้ะฝนตกโอ้ย เนาะนานๆจะได้อัดคลิปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมดูสิวะ นี่นี่เห็นไหมนี่ เก็บพริกแล้วก็ไปใส่ช่องแข็งไว้ เออนี่ เออโอ้นี่อีกต้นหนึ่งนี่นี่เดี๋ยว Pinja จะให้ดูต้นน้อยน้อยจ้ะต้นน้อยน้อยนี่โอ้ยังงามเลยพี่น้องนั่นนั่นปลูกเองนะนี่อืมปลอดสารพิษจ้ะ ปลอดสารพิษจ้ะพี่น้องอืม นี่ เอาไปทำอะไรกินวันนี้ จริงๆมันก็ เผ็ดไหมอย่าว่าไม่เผ็ดด้วยจ้ะเผ็ดเผ็ดคือพริกบ้านเองนั่นแหละอืมจ้ะ อืม หลายต้นเลย สิทำแหนมกินนะจ๊ะ อันที่ว่าหน่วยดิบๆนี่ Pinja ยังไม่เก็บเด้อ Pinja จะไว้กินกับแหนมจ้ะกับลาบ โอ้ยฝน เป็นอย่างนี้แหละนิสัย นิสัยฝนอ่ะนั่นน่ะเห็นไหม เด็ดพริกแล้วก็มาโอ้ยมาทาหน้าเจ้าของก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ อืม ก็แสบหน้าเจ้าของอีกอืม ซ้ำนั่นตัว เออดูว่าพริกเออจะให้ดู ขากล้อง Pinja มันหักมันหักจ้ะ อืมพี่น้อง Pinja ให้เบิ่ง ฮึฮึ มือกระดำอืม นี่ เอาไว้ใส่ไอ้นั่นเนาะจ้ะใส่แกงใส่ แกงเห็ดเนาะ ใส่ต้มยำจริงๆพริกแบบนี้นี่เอาไปทำไอ้นั่นได้ด้วยจ้ะ เอาไปทำอ่า อะไรล่ะ ไปตำน้ำพริกนะนะเอาไปตำน้ำพริกปลาทูได้ด้วยนี่ เออนี่อย่าว่าไม่ได้เด้อ Pinja มีปลาทูอยู่เด้ในตู้เย็นน่ะ อยากกินปลาทูอยู่จ้ะ อืม เอาแต่หน่วยที่ว่ามันสุกก่อนจ้ะ อืม เอาที่ว่าหน่วยมันสุกๆก่อนเนาะเออ แต่ว่าหน่วยดิบเอาไปก่อนไว้กินกับแหนมจ้ะแหนมเนื้อกวางอืม นั่นแหละอยากเห็นบ่เขาเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดคือกันกับ แหนมบ้านเรานั่นแหละคือ คือสมสมวัวนั่นล่ะคือกันคือสมวัวนั่นล่ะจ้ะ อืมเบิ่งเนี่ยนะ อืม เฮ็ดคือสมวัวนั่นแหละแต่ว่าเป็นสมไอ้นั่น สมเนื้อกวางนะจ๊ะโอ้มันแซ่บแต่มันอธิบายไม่ถูกหรอกเพราะว่าเนื้อเนื้อเนื้อกวางนี่มันไม่มีไขมันนะคะไม่มีติดมันอ่ะเป็นเนื้อแบบ มันอธิบายว่าถูกจ้ะอีหลีแต่ผู้ใดเคยกินก็สิหัวมันแซ่บอีหลีจ้ะ อืมแต่ต้องบางคนทำไม่ถูกวิธีกับว่าข้าวเนาะแต่เนาะอันนี้มันนั่นแล้วไม่ได้แล้วอืม เก็บต้นนี้พร้อม พี่น้อง หน่วยน้อยๆเนี่ยโอ้ยเนาะ อืม หน่วยน้อยๆสิก็แซ่บเพื่อกันเอาไปใส่ ใส่ช่องแข็งไว้ร่วมกันเลยจ้ะ เด็ดเอา มือก็เหี่ยวๆเนาะจ้ะเนาะ เห็นว่าน้อยๆจังสิแซ่บเด้อจ้ะ เออ มันก็มีเรื่องเล่าให้ใส่ใส่กับข้าวจ้ะ อืมเอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ แกงเห็ดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ อืมแบบไม่ต้องทุบนะกินอย่างนี้เลยอ่ะ กินเป็นเม็ดอย่างนี้เลย Pinja จะกินให้ดูก่อน โอ้ยมันก็แม่นของกินเล่นนะจ๊ะมันเผ็ด <laughs> อืมมันเผ็ดจ้ะ พะนะ อืม อืม หน่วยงามบ่งามก็มีคือกัน เก็บรวมๆกันเลย พริกหลายยี่ห้อเลย เก็บแต่หน่วยแดงๆหน่วยดิบๆเดี๋ยวเอาไว้กินกับไอ้นั่นจ้ะ กับแหนมนะจ๊ะเนาะ อืม ปลูกเอาไว้ก็ได้กินจ้ะ ไม่ได้ซื้อเขา นะจ๊ะเปลืองเงินนะจ๊ะเนาะ เศรษฐกิจ พอเพียง ปลูกเองนะจ๊ะพี่น้อง อืมพนาเบิ่งแน่ว่าสิบ่ทายแล้วเด้อพี่น้องสิด่า Pinja ทำไมไม่เก็บกินเสียดายว่าติ Pinja ก็อยากด่าเจ้าของอยู่เฮือนแหละจ้ะมันบ่มีเวลากินจ้ะ Pinja ทำงานเยอะ Pinja ทำงานเยอะจริงๆค่ะพี่น้องจ้า ทำงานเยอะอู้มันแตกแล้วอู้เอาบ่ได้แล้ว Pinja ทำงานเยอะไงเก็บผลไม้มีเวลาที่ไหนล่ะ เนี่ยก็เสียดายคือกันล่ะจ้ะพี่น้องบ่ว่าน้อยสันจังซี่ดอก เสียดายกันล่ะ อืมเอาใส่ไป อืม โอ้เนาะ หล่นสาดเลยพี่น้อง <laughs> โอ้บ่อยากทายพี่น้องสิด่า Pinja ว่าเป็นหยังคือบ่เก็บนะจ๊ะอืมได้ทั้งพริกได้ทั้งมะเขือแล้วบัดนี้เอ้า พุ่นน่ะโอ้มะเขือหน่อย อืมพี่น้อง ปลูกก็บ่มาเก็บเอาหน่วยดิบก็เอาไปเอาไปโลดเนาะจ้ะเนาะ เอาไปใส่ตำบักหุ่งเนาะจ้ะ อืมพุ่นน่ะโอ้ยตกแล้ว โอ้อันนี้เล่นแล้วเอาบ่ได้โอ้ยพุ่นน่ะ มีเวลามาเก็บจ้าเทียพี่น้อง ไม่ได้เดินมาสวนเลยนะป๊าด นานแล้วจริงไหนมันหล่นอยู่ใส่ล่ะเมื่อกี้เนี่ย ดู ได้ทั้งพริกได้ทั้งมะเขือแล้วบัดที่นี่เอ้า เบิ่งเนี่ย เอาหมดนี่แหละจ้ะพี่น้องเอาไปไว้กินเนาะใส่แช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ เสียดายเดี๋ยวกระรอกกระต่ายเดี๋ยวตัวเม่นก็มากินนะเนี่ย กินสู้ย่างละเม่นน่ะ โอ้ย อืม อืมเห็นไหม ซื้อเขานี่ก็แพงเลยจ้ะ เออ เก็บกินเองอืมพะนะพี่น้องเอ้ยเด็ดเอาจังซี่ เนาะ เด็ดเอาเป็นนี่ได้ได้บ่ฮะ เป็นก้านเลยได้บ่ เดี๋ยวพี่ยาสิเด็ดเป็นก้านเลยจ้ะ มันสิหล่นบ่ ว่ามีมีดมาโอ้เด็ดเอาบ่บ่มันเหนียวจ้ะ อือเอาจังซี่ล่ะ นั่นเลยบ่ได้มันเหนียว เบิ่งในนั้นโอ้ย ปลูกกินเองเนาะปลอดสารพิษค่ะทุกคน อืม ปลูกกินเองเนี่ย ปลอดสารพิษ ผักสวนครัว มันเละอะไรเห็นบ่นะอันนี้เอาบ่ได้แล้ว นะเละแล้ว อืม ไปใส่ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดมา ฝนกันสิล่ะค่ะ ตก ปล่อยๆเนาะจ้ะ ฝนละลืม ฝนละลืมฝนตกปล่อยๆ พนะพี่น้องเอ้ยตำบักฮุงเฮากันที่นี่ เออมะละกอปลูกไม่ได้เด้อบางคนถามเนาะว่าปลูกได้ไหมปลูกไม่ได้เด้อมะละกอ มีอีกอยู่หนึ่งเก็บ <laughs> พี่น้อง งามบ่ เออแต่ว่า Pinja มันล่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าด่า Pinja เด้อ Pinja บ่มีเวลาอีหลีจ้ะ Pinja งานเยอะมันน่ะ เก็บไปแล้วจ้ะแล้วพี่น้องที่ว่าโอ้ Pinja คือปล่อยผักเป็นจังซี่ นี่ทุกปีปลูกไว้นี่ก็มีแม่นะคะมีแม่มาช่วยค่ะ ก็คือแม่ Pinja มาฟินแลนด์ทุกปีเนาะแกก็เก็บไปกินน่ะ หรือแกก็เก็บไปไว้ในบ้านแกคือมันมีถ้ามีสองสามคนก็ช่วยกันดูแลได้ไง Pinja คนเดียวเมีย อืม โอ้ Pinja ก็เลยบ่ได้นั่นเนาะอันเบิ่งเนี่ยพี่น้องเน่าเบิด โอ้ยเอาไว้เสียเดี๋ยวก็งอกจ้ะเดี๋ยวเมล็ดเขาก็งอกปีหน้านะคะ เพราะว่าหิมะตกใส่ใช่ไหมหิมะละลายเสร็จเขาก็งอกนี่นี่ นี่ดิบนี่เอาไปกินล้นเนาะจ้ะไปใส่ตำบักฮุงก็แซ่บคือกันล่ะ อืมเอาหมดนี่แหละบ่มีเวลามาอีกแล้วจ้ะสวนสวนก็อยู่หลังบ้านนี่แหละ แต่มันบ่มีเวลาอือ นี่เก็บเอาให้หมด โอ้นั่นล้นแล้วอืม สวนก็อยู่หลังบ้านนี่แหละแต่บ่มีเวลามาเก็บแล้วจ้ะเนาะ อืมมันล้นทิ้งโอ้พี่น้อง ยังบ่มีเวลาค่ะ แดงโลเลยพี่น้อง ไปเฮาไปเก็บพริกต่อโอ้เฮาไปเก็บพริกต่อพี่น้อง เก็บพริกต่อเฮา อืม เอาไปตำน้ำพริกปลาทูเนาะพี่น้องจ้า อันไหนดิบๆก็ยังบ่ทันเก็บจะเอาไว้กินกับแหนมก่อน อืมไว้กินกับแหนมซะก่อน อืมอันไหนแดงๆก็เก็บเอา อันนี้ดิบอยู่ต้องเก็บเก็บอันสุกก่อน ปลูกกินเองน่าแซ่บนะจ๊ะ อืม Pinja จำชื่อไม่ได้หรอกค่ะว่าเป็นพริกอะไรเนาะ จำไม่ได้จริงๆเนาะแต่ว่า แต่ว่าพริกอันนี้นี่น่าจะเป็นพริกอินเดียนะ ตอนซื้อมันชื่อว่าพริกอินเดียนี่แหละค่ะมันเผ็ดเหมือนพริกบ้านเราเนี่ยเวลามันสุกมันจะแดงค่ะ จะแดงโล่นี่นี่นี่เม็ดสุกเดี๋ยวเก็บให้เบิ่ง เนี่ยเวลาสุกเห็นไหมมันจะแดงเหมือนนี่เหมือนพริกบ้านเราอย่าโฟกัสมือเลยจ้ะโฟกัสเม็ดพริกจ้ะมือ Pinja ดำ ไหนจะเก็บเห็ดไหนจะเก็บหมากไม้จ้ะ อืม งาม ตำบักฮุงเป็นแม่ค้าตำบักฮุงเลยทุกคนนี่ก็คือมันฝรั่งเด้อมันฝรั่งที่ว่าเขาไป ต้มกินทำอาหารฝรั่งพวกเธอก็จะรู้จักแล้วเนาะมันคือมันฝรั่งจ้า เออ มันฝรั่งเนาะจ้ะ นี่ สามีรอยสามี Pinja เก็บ <laughs> Pinja เชื่อว่าเก็บไม่หมด เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อค่ะ มาจ้ะเฮามาลุยกันเลย ด้วยมือที่ไม่ต้องใส่ถุงมือนี่แหละ นั่นกูว่าแล้ว อุ๊ยกูว่าแล้วว่าสั้นขอโทษนะคะ นี่เห็นไหม ยังมีสามีเก็บบ่หมดด้วยเนี่ย อันน้อยๆนี่ก็เอาเด้ Pinja เอาเด้จ้ะ อืม อืมค่ะ เสียดายนะจ๊ะ อันนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ว่ะ แต่ก็เอาค่ะ ที่พวกเรากินเฟรนช์ฟรายกันนะพะนะ โอ้อันนี้ที่แกไม่เอานี่คือแก จะฝังไว้กินต่อเหรอหรือจังใดจ้ะพี่น้อง มันฝรั่ง กุยขึ้นมาจ้ะพี่น้อง Pinja ว่าส่งมีอีกแท้ๆสามีนั่นนั่น นั่น นี่น้อยนี่ก็เอาด้วยจ้ะ ชัดเจนไหมทุกคนภาพชัดหรือเปล่า อืม มาคุยกัน อืมนี่ พะนะ ทำไมแกเก็บไม่หมดอ่ะเออ โอ้ยเนาะจ้ะ แกเก็บไม่หมดเนาะผู้ชายอ่ะเนาะ <laughs> ผู้ชายอ่ะเนาะจ้ะโอ้ยหน่อยๆนี่เสียดายเออมันแสบนี่อันนี้ก็มันฝรั่งนะแต่ว่า เมืองต้นมันอืมคือเป็นจังซี่ กินได้ป่ะจ้ะพี่น้องซ้ำเนี่ยพี่ย่าทำไมเสียดายจังเลยอะ เอาดีกว่ากินได้ไหม ไม่ได้หรอกเนาะมันแก่แล้ว เอาเล็กๆอย่างนี้ดีกว่า อืมพี่น้อง สามีคือเป็นจังซี่เออเป็นอะไรนะ อืมนะ <laughs> พาพี่น้องมากุยหามันฝรั่ง นี่นี่น้อยนี่ก็เอามันเสียบเด้อเธอว่ามันไม่ใหญ่หรอกค่ะแต่ว่ามันนี่นี่อีกอันนึงเนี่ยนี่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 คือต้นของมันฝรั่งเด้นี่ต้นเขาเป็นอย่างนี้ Pinja เคยถ่ายดูแหละตอนหน้าร้อนที่ปลูกใหม่ๆเนาะ แล้วมาขุดกัน ว่า นั่น นี่ เห็นแล้ว โอ้ยหัวมันหน่อยๆนะจ๊ะ หัวมันฝรั่ง อืม ภาษาฟินแลนด์เขาเรียก peruna เออ peruna มาบัดนี้ บุ้ยคือนี่เมีย โอ้ทำไมสามีคือบ่เอาเหรอ หรือแกจะคิดว่าฝังไว้กินต่อบ่หรือจังใด ยังแสบเลยจ้ะพี่น้องหอมลุ่มๆจ้ะ รู้จักหอมลุ่มๆไหมเวลาเราไปต้มนะ หรือเราจะไปทอดดี อ่ะใครมีเมนูอะไรแนะนำก็แนะนำมาพี่ยาหยีทำ จ้ะ พะนะ มีแต่หน่วยหน่อยๆเนาะ <laughs> มันฝรั่ง Pinja ขึ้นหน่วยหน่อยเถอะวะ เอ้ยหน่วยหน่อยคือ Pinja บ่ อืม เหมือนบ้านเราปลูกมันเทศเนี่ยเนาะจ้ะแต่ว่าฝรั่งเขากินมันฝรั่งแทนข้าวเนาะ เออกินมันฝรั่งแทนข้าว พะนะพะนะพะนะ โอ้ยพี่น้องอืม อืม หน่วยกันน้อยๆโอ้ยแต่ว่าเสียบเด้เนี่ย Pinja มักอยู่เด้ สามีเอาบ่เบิดดอก Pinja ว่าเหลือหลายอินเหลือหลายอยู่แต่ว่า เดี๋ยวปีหน้านี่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  นี่ แล้วคลิปสียาวพี่น้องดูซ้ำนี่พ่อแล้วเนาะ วิถีชีวิตเมียฝรั่ง <laughs> เมียฝรั่ง Pinja ลูกสะใภ้ฟินแลนด์ค่ะอยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะเนาะเออนี่ปลูกมันฝรั่งกินเองสามีไม่ให้ปลูกหรอกแต่เราปลูกเฉยๆ Pinja อยากปลูกค่ะอยากปลูก ทำกับข้าวแจกสามีซื่อๆจ้า บ่มีหยังมากมายค่ะมักปลูกผักแต่ว่าบ่มักดูแล <laughs> ไม่ใช่หรอกมันไม่มีเวลาทุกคนมันไม่มีเวลาค่ะเนาะ อืม Pinja ไม่มีเวลาค่ะ ก็อยากอยู่อยาก ดูแลทุกอย่างแหละแต่ว่าเฮ็ดงานคนเดียวจ้ะมันไม่ไหวค่ะน่าจะสวนผักน่าจะ เก็บผลไม้ขายอีกเนาะจ้ะเนาะ อืม โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ได้ทั้งอันมะเขือเทศ <laughs> ได้ทั้งพริกจ้ะแล้วก็ได้ทั้งมันฝรั่งนะจ๊ะ ผักสวนครัวปลูกกินเองนะจ๊ะเขาเรียกว่าอะไรออร์แกนิกออร์แกนิกปลอดสารพิษจ้ะปลูกกินเองนะคะ เออได้แซ่บเองจ้ะจริงๆแล้วแตงกวาอะไรเคยทำคลิปไปแล้วเนาะเก็บแตงกวาให้ดูนะคะมีฟักทองอยู่ลูกนึงนะคะแต่ลูกเล็กมากเลยค่ะเออเดี๋ยวให้ใหญ่ๆก่อนด้วยเก็บให้เบิ้ง <laughs> เออนะคะส่วนมะเขือเก็บไปแล้วเมื่อวานค่ะมะเขือยาวมะเขือเอ้ยบ่แมนอันมะเขือสีม่วงจ้ะ ปลูกหลายอย่างนะทุกคนอะ เออ Pinja ขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะเนาะขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ รอรับชมคลิปของ Pinja ค่ะถ้าว่างจริงๆอยากทำให้ดูจ้ะเป็นคนที่งานเยอะเหลือเกินนะคะแต่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่กดไลค์กดแชร์ให้กับ Pinja นะคะขอบคุณผู้ติดตามใหม่และเก่าทุกคนเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะเนาะเรามาลุ้นกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรดีเอ่ย หมากแดง Pinja รู้ว่าทุกคนรอดูหมากแดงอยู่จ้ะ หมากแดงลินกอนเบอรี่อ่าราคาเท่าไหร่ เก็บยังไงอะไรยังไงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีคนอยากรู้โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปถัดไปอาจจะเป็น อาจจะดีกว่าเพราะว่า Pinja ไม่แน่ใจว่า Pinja จะไปเจออะไรอีกอาจจะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆแหละค่ะเนาะ เนาะคลิปนี้จบจบค่ะจบก่อนเนาะโอเคนะเดี๋ยวยาวไปเนาะขอบคุณทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กับ Pinja ด้วยนะคะขอเป็นกำลังใจด้วยการที่คอมเมนต์สุภาพนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย